สวัสดีค่ะเมย์ เทย์เลอร์นะคะสำหรับ Facebook Live วันนี้ก็เป็นวันที่ เจ็ด แล้วหัวข้อก็คือการเลือกตลาดสำหรับ Coaching ห้าหกหลักซึ่ง หก วันที่ผ่านมาก็พูดถึงเรื่องของการสร้างแบรนด์แล้ววันนี้ก็จะเปลี่ยนมาพูดถึงเรื่องของการทำ Coaching ห้าหก หลักกันบ้าง ซึ่ง การเลือกตลาดมีความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกตลาดจะจะ ก็คือไม่ใช่ว่าทุกตลาดที่ลูกค้าในตลาดนั้นๆเขาจะยอมจ่ายเงิน ห้าหก หลักสำหรับค่า Coaching สำหรับสามตลาดหลักๆก็คือ health wealth relationships ก็คือเรื่องของสุขภาพ การเงิน การเงินรวมถึงพวกการลงทุนด้วย แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัว ทีนี้อันแรกเลยก็คือ เรื่องของสุขภาพก็พวกฟิตเนส พวกลดน้ำหนักก็ทำไงให้ให้เขาดูดีประมาณนี้ก็ เกี่ยวกับพวกสุขภาพก็รวมก็ค่อนข้างจะกว้างนะเกี่ยวกับพวกสุขภาพ แล้วก็อันที่สองคือ wealth ก็เกี่ยวกับการทำเงิน พวกทำเงินออนไลน์ พวกการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ลงทุนหุ้นคริปโตก็ รวมถึงเอ่อ wealth ก็จะเป็นตลาดของพวก ทำไงที่ให้ทำเงินมากขึ้นแบบร่ำรวยขึ้นประมาณนี้ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ relationships นี่ก็หมายถึงที่ทำไงที่จะสำหรับคนที่ไม่มีคู่ก็ต้องการหาคู่ก็ประมาณนี้ก็จะสามารถที่จะแยกได้เป็นระดับอายุ หรือว่าคนที่เพิ่งจะหย่าขาดหรือว่าเพิ่งคนที่อายุมากประมาณนี้หาคู่ ก็สามารถที่จะ แยกย่อยออกไปแล้วก็ ซึ่งการเลือกตลาดนี่มีความสำคัญมากๆก็อย่างที่แจ้งก็คือไม่ใช่ว่าทุกตลาดเนี่ยลูกค้าเขาจะยอมจ่ายค่า coaching ห้าหกหลักก็ส่วนที่ ตลาดที่อันนี้ก็จะเป็นตลาดหลักๆ ซึ่งคนสามารถที่จะแยกย่อยไปได้อีกก็เป็นอันนี้เป็นแบบตลาดกว้างๆที่ ที่ที่ เขาเรียกว่าถ้าหากว่าคุณเลือกหนึ่งในสามตลาดนี้แล้วก็เท่ากับว่าจะ โอกาสประสบความสำเร็จนี่เป็นไปได้มากเพราะว่าถ้าหากว่าคุณเลือกตลาดที่ไม่ได้อยู่ในหนึ่งในสามตลาดหลักๆนี้ ก็ไม่ใช่ว่าจะทำเงินได้แต่ว่าอาจจะยากหน่อยเพราะว่า ลูกค้าก็อาจจะแบบไม่ค่อยรู้จักหรือว่าความต้องการอาจจะมีน้อย แล้วก็ ข้อมูลอะไรก็อาจจะมีไม่เยอะ แต่ที่ได้ยินมาถึงแม้ว่าคนที่ทำพวก knitting พวกอะไรก็เขาก็ทำเงินได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็ ก็แต่ว่าถ้าหากว่าคุณเลือกสามตลาดหลักๆถ้าว่าโดยเฉพาะคนที่หากว่าคุณยังไม่เพิ่งยังไม่เคยทำธุรกิจออนไลน์มาก่อน ก็ยังนึกไม่ออกว่าจะทำตลาดไหนดี ก็จะเป็นแนะนำให้เลือกหนึ่งในสามตลาด ซึ่งคุณสามารถที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมแยกย่อยอีกอันนี้ก็แนะนำให้ก็คือกว้างๆว่าเหมือนกับว่าเป็น เพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จว่างั้นเถอะก็หาว่าคุณ เจาะจงในสามตลาดนี้แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดปลีกย่อยได้ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์พวก magazine ต่างๆ พวกเว็บไซต์ amazon dot com ก็เข้าไปดูพวกตลาดย่อยๆที่ที่ที่รับความนิยมก็ประมาณนี้ สำหรับพวกสุขภาพก็สามารถที่แยกย่อยได้เป็นพวกทำโยคะพวกฟิตเนสหรือว่าพวก HIIT ประมาณนี้ค่ะ พวก training พวก พวกสุขภาพพวกการออกกำลังกายประมาณนี้ ก็สามารถที่จะแยกย่อยไปได้ แล้วก็ ก็เข้าไปดูนะคะว่าก็ลองเข้าไปดู YouTube ก็ได้ว่าวิดีโอที่วิดีโอว่าตลาดที่คุณสนใจนะมีคนทำวิดีโอเกี่ยวกับหัวข้อไหนบ้าง สามารถแยกย่อย แยกย่อยอะไร แยกย่อยไปได้อีกไหม หรือว่าเข้าไปดู Google Trends ก็ได้ว่าว่า ช่วงนี้นี่ ตลาดไหนที่รับความนิยม แต่ว่าถ้าหากว่าคุณเลือกตาม Trends นี่ขอเตือนนิดนึงว่า ถ้าหากว่าคุณเลือกตามที่ความต้องการก็อาจจะแบบความต้องการ อาจจะปีนี้ความต้องการมาสามปีถัดไปก็จะอาจจะไม่ค่อยมีคนแบบสนใจประมาณนี้ก็ ก็ก็ขอเตือนนิดนึงก็ให้เลือกถ้าถ้าเป็นไปได้ให้เลือกตลาดที่สามารถที่ทำเงินได้ตลอดนะคะไม่ใช่แบบความต้องการแบบว่าเพิ่มขึ้นลดลงประมาณนี้ไม่ไม่ไม่แน่นอนก็แนะนำให้เป็นที่เรียกว่า evergreen ก็คือทำเงินได้ตลอด ก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย แล้วก็หากคนสนใจก็อย่าลืมดู หก คลิปแรกที่เมย์พูดถึงการสร้างแบรนด์ออนไลน์ แล้วก็นี่มันก็จะ เน้นเกี่ยวกับการทำ coaching ห้า หกหลักวันที่เหลือก็เป็นวันที่ แปด เก้า สิบ ก็เหลืออีก สาม วันรวมถึงวันนี้ก็จะสี่วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ High-Ticket Coaching ราคาห้าหกหลัก ซึ่งคุณสามารถที่จะทำได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าโฆษณาถ้าว่าคนเพิ่งจะเริ่มธุรกิจใหม่ๆ อาจจะงบน้อยหรือว่าอาจจะไม่ค่อยมีความรู้ก็แนะนำให้ทำ แบบว่าแบบฟรีก่อนถามมีประสบการณ์ พอมีเงินหมุนเวียนเข้ามาในการทุนธุรกิจแล้วก็นำเงินส่วนนั้นไป ลงทุนการทำโฆษณา ซึ่งเมย์ก็ยังไม่ได้ทำโฆษณาแบบจ่ายเงินก็อนาคตก็ยังศึกษาอยู่หนึ่งในเคล็ดลับที่เพราะว่าไปเจอโค้ชคนหนึ่งก็น่าสนใจก็กำลังศึกษาอยู่ก็ยังไม่ได้ลงมาทำก็คิดว่าคงจะลงมาทำเรื่องนี้ถามว่าได้ผลไงก็จะมาแบ่งปันกัน ก็ recap ก็แต่ว่าคนสนใจในการทำอันนี้ไม่ใช่เฉพาะธุรกิจ coaching ห้าหกหลักเท่านั้นก็จะเป็นธุรกิจออนไลน์ทุกออนไลน์โดยโดยกว้างๆก็จะเน้น สาม ตลาดนี้ค่ะ พวก health wealth relationships ก็เป็น สาม ตลาดหลักๆนี้ถ้าหากว่าคนสนใจ โปรแกรม Coaching หนึ่งต่อหนึ่ง การสร้างแบรนด์ออนไลน์สำหรับมือใหม่ แล้วก็ในสอนเรื่องของการทำการขาย Coaching ห้าหกหลักด้วยก็ลิงก์จะอยู่ใน description แล้วก็รวมถึงบางคนยังไม่พร้อมที่จะเรียน Coaching หนึ่งต่อหนึ่งก็ไม่ก็มีคอร์สออนไลน์คอร์สอีเมลเงินล้าน ซึ่งจะเน้นเรื่องของการใช้อีเมลอีเมลในการสร้างแบรนด์ในการทำการตลาดแบบฟรีก็มีด้วย แล้วก็ถ้าคนต้องการของฟรีก็มี ห้า mindset การสร้างแบรนด์ออนไลน์สำหรับมือใหม่ก็คอมเมนต์ yes มาตรงคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอคลิปนี้ก็จะได้ส่งของฟรีไปให้ค่ะ คิดว่าคงจะมีแค่นี้ก็สั้นๆ จะได้ใจความวิดีโอคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามไว้พรุ่งไหนในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ แปด ของการทำ Facebook Live ก็จะพูดถึง Coaching ห้า หก หลักเคล็ดลับที่ดีๆ ก็จะมาแบ่งปันกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามพรุ่งไหนในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ